วันนี้เราจะมาดูยุงกันนะครับ ยุงจะเป็นหัวกลมๆ อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาปลายแหลมแล้วกัน หัวยุงนะครับ นี่คือหัวยุง อันนี้คือจมูกยุง ไม่ใช่สิ ปาก ส่วนนี้เป็นตัว แล้วก็จะมีปีกเล็กๆ อันทรงพลังนะครับ เป็นยุงลาย เฮ้ๆ นี่มันยุงหรือผึ้ง นี่นะครับคือตัวยุง ตัวยุงมันน่าสงสัยว่ามันคือตัวอะไร เมื่อยุงมันกัดคนแล้วมันจะมีเลือดมาอยู่ในส่วนนี้ เลือดนะครับ นี่ อ้าว ใช่แล้ว เลือดก็จะเต็มท้องยุงนะครับ เมื่อยุงกินอิ่ม และหลังจากที่ยุงกินอิ่มแล้ว มันจะทำอะไรต่อ มันก็จะบินกลับบ้านนะครับ ยุงก็จะทำการบินกลับ บินกลับไปที่บ้าน เพื่อเอาเลือดของเราไปให้กับลูกของมันนะครับ นี่ เขาก็จะเลี้ยงลูกของเขา อ้าว นี่ อ๋อ เขาก็จะทำการเลี้ยงลูกของเขานะครับ ว้าย นี่คือเลือดของเรา ไม่สวย ไม่สวย ไม่ทำละ